จะทำยังไงคะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถทะลุมิติไปยังเกมที่เพื่อนๆชอบได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Novel Diary รายการดีๆที่จะมารีวิวนิยายดีๆ แล้วก็บอกต่อนิยายดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเจอหน้าปอยแบบนี้ ก็แน่นอนค่ะว่าไม่พ้นการหยิบยกมังงะหรือว่านิยายเนี่ยนำมาเสิร์ฟแล้วก็ป้ายยาให้กับเพื่อนๆเนาะและวันนี้ค่ะนิยายที่ปอยเนี่ยได้ตระเตรียมมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆนะคะ นั่นก็คือนิยายที่มีชื่อว่าระบบ Super Necromancer ซึ่งนิยายเรื่องนี้ค่ะบอกเลยว่าใครที่เป็นสาวกนักอ่านแนวระบบ แนวแอคชั่นนะคะ แนวทะลุมิติต่างๆเนี่ยรวมถึงใครที่ชอบเล่นเกมเป็นเกมเมอร์อยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะไม่รอช้างั้นเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆของนิยายเรื่องนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องราวหลังที่โลกของเราเนี่ยได้เปลี่ยนไปอีกยุคนึงค่ะ ซึ่งยุคที่เราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือทุกคนก็ เดินดินใช่ไหมคะไม่มีความสามารถพิเศษใดๆ แต่ว่าโลกในนิยายเรื่องนี้นะคะ ทุกอย่างกลับแปลเปลี่ยนไปค่ะ มีทั้งวายร้ายนะคะ สัตว์อสูรอะไรอีกอะสัตว์ประหลาดต่างๆค่ะ และมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ชนชั้นล่างเลยก็ว่าได้ ไม่มีแรงที่จะสู้สิ่งมีชีวิตในประเภทอื่นเอาอย่างนี้พูดอย่างนี้เลยนะคะ และสังคมนะคะก็มักจะมองพระเอกของเราเนี่ยว่าแบบเป็นคนไร้ค่าไร้ค่ายิ่งกว่าขยะอะไรอย่างนี้ โอ้โห เจ็บนะ เจ็บช้ำนะคะและในทุกๆวันนะคะ พระเอกของเราเนี่ยก็มักจะเฝ้าบอกกับตัวเองอยู่ตลอดค่ะว่า ถ้าฉันแบบเป็นร่างไร้วิญญาณไปแล้วเนี่ย ฉันคงจะมีความสุขมากกว่าทุกวันที่เป็นอยู่อย่างนี้ว่ะอะไรอย่างนี้ ซึ่งสำหรับปอยนะคะ พออ่านไปจนถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ๊ยเศร้าเหมือนกันนะ และเชื่อว่าใครหลายๆคนนะตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีอาการเดียวกับพระเอกคนนี้ค่ะ ต่อมาค่ะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งเขาก็ ไปอยู่ยังจุดที่แบบว่าเป็นจุดสิ้นสุดแล้ว ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ จู่ๆค่ะ มันก็มีหน้าต่างอันนึงที่ปรากฏขึ้นมาตรงหน้าของเขาค่ะ ซึ่งหน้าต่างอันนี้เนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปก็อาจจะแบบไม่เคยเห็น แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสาวกนักเล่นเกมเป็นเกมเมอร์อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันดีค่ะ โดยไอ้เจ้าหน้าต่างอันนี้นะคะ ที่มันได้ปรากฏขึ้นเนี่ยมันคือหน้าต่างที่ปรากฏขึ้นในเกมเกมหนึ่งค่ะ และเกมเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่พระเอกของเราโปรดปรานแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วย และหลังจากที่หน้าต่างอันนี้ได้ปรากฏขึ้นค่ะเพื่อนๆ ชีวิตของชายผู้นี้เนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยค่ะจากหน้ามือเป็นหลัง มือนะคะ <laughs> จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะผมชีวิตของเขาเนี่ยจากที่เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในโลกมนุษย์ใช่ไหมคะพอทะลุมิติไปยังโลกนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้พบเจอกับโลกใบใหม่ค่ะได้เจอแบบ กับทักษะอะไรต่างๆมากมายในนั้นค่ะทำให้จากคนที่แบบว่าธรรมดาธรรมดาโดนรังแกใช่ไหมคะพอไปอยู่ยังจุดนั้นปุ๊บก็กลายเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการ spoil แบบคร่าวๆนะคะถ้าใครอยากจะอ่านนิยายเรื่องนี้นะคะในนิยายเรื่องระบบ Super Necromancer เนี่ยยังไงก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ปอยเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเนาะบ๊ายบาย